สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจวดครับผมมื้อนี้จวดอยู่ที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรีครับผม มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องฟอสโฟยิปไลท์ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวยุทธพาจวดกับอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมได้พาพี่น้องไปเบิ่ง ที่มาที่ไปของฟอสโฟยิปไลท์ว่าเฮาได้มาแต่ไสนะครับผมได้มาอย่างไรนะครับแล้วนำมาอยู่ที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชน อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมเพิ่นได้มีการประยุกต์เฮ็ดให้ฟอสโฟยิปไลท์มีชีวิตนะครับ โดยการนำ 16 พดของกรมพัฒนาที่ดินนะครับผมมาเฮ็ดให้ฟอสโฟยิปไลท์มีชีวิต เดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์พจน์เพิ่นสิร้อยเรียงให้พี่น้องได้ฟังว่า คุณสมบัติของฟอสโฟยิปไลท์ มีธาตุอาหารอิหยังแน่ แล้วเขา ไปซอยพืชจั่งใดแล้วถ้าเกิดว่าไปอยู่ในไร่ในสวน หรือว่าคันไปอยู่นำต้นไม้แล้ว มันสิเกิดผลอิหยัง นะครับมื้อนี้อาจารย์พจน์เพิ่นสิเว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อที่เป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง ได้นำไปใช้ประยุกต์ใช้ในแปลงสวนของพี่น้องได้อย่างถูกต้องนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลดีๆจากอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนำกันครับผม
ครับพี่น้องครับ ต่อเนื่องจากสิ่งที่เรามาดู โรงไฟฟ้า ที่อำเภอแม่เมาะ สิ่งที่อาจารย์พามาแนะนำในเรื่องของฟอสโฟยิปไลท์ที่เราได้มาคืออยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวข้อมูลเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์ท่านอาจจะอธิบายให้ฟังครับผมอาจารย์ครับสวัสดีครับ อาจารย์
อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังดูอยู่ว่าให้เขาตักขึ้น
ครับผม
เมื่อเช้านี่ก็ให้เขาอัด16 พอดอเข้าพอเวลาเราเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาพอมันดำลงเนาะพอดำลงปุ๊บเราก็เอา16
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
พอดอ
ครับ
ใส่ในถังน้ำแล้วก็ยิงเพื่ออัดเข้าไป
ครับ
ชุดนี้เมื่อเช้ามันเข้ามาแล้วมันตักเขาเอาไปฟังนู้นแล้วอ่ะ
ครับอาจารย์คือตัวนี้ใช่ไหมที่เราไปพี่น้อง
ใน
ไปดู
อ่า
นะที่แม่เมาะนะ
ตก
อันนี้มันขบวนการมันมายังไงนะอาจารย์ถึงจะได้มาอยู่ตรงนี้
ก็อย่างที่กระบวนการมันทำไมมันอยู่ตรงนี้นั่นก็คือว่า
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าอันนี้มันคือส่วนผสมของสารปรับปรุงดินหมักแร่ด้วย
พอดอ
พอดอของกรมพัฒนาที่ดินแต่เนื่องจากว่าบ่าวยุทธว่ามันมีชีวิตไหมล่ะนี่
กรมพัฒนาที่ดินครับ ไม่มีชีวิตแล้วอาจารย์
แต่ถึงมันไม่มีชีวิตแต่มันก็มีธาตุอาหาร
ครับ
ในนี้ธาตุอาหารที่มันโชว์เด่นอาจารย์เคยย้ำเสมอว่าตัวฟอสฟอรัส แคลเซียมแมกนีเซียมและก็กำมะถันกำมะถันมัน 50-60% ฟอสฟอรัสแคลเซียมมันก็
ครับ
30-40% แล้วแต่หลอดนะ
ครับ
ตัวฟอสฟอรัสแล้วก็แมกนีเซียมมันก็มีเพียงพอที่พืชจะนำไปใช้งาน
ครับผม
แต่เนื่องจากว่าเขาเองนี่ เขาเรียกว่าอะไรค่าแลกประจุที่พืชจะนำไปใช้ได้เนี่ย เนื่องจากว่าเขาใช้ความร้อนในการที่จะทำให้มันเป็นผงเนี่ยมันสูง
อ๋อครับผม
ก็เขาเผาอยู่ประมาณ 1,000-2,000 องศา
ครับ
ร้อนไหม
ร้อนครับอาจารย์
แค่40 องศานี่คือจีตับแตกแล้ว
ครับ
ฉะนั้นเวลามันไปอยู่กับในถ้ามันกลายเป็นเนื้อดิน
ครับ
ก็งงไหมว่ามันจะกลายเป็นเนื้อดินได้ยังไง
นี่แหละสิอาจารย์
วิธีมันที่จะกลายเป็นเนื้อดิน ต้องมีพอดอ
อ๋อ
จุลินทรีย์ทั้ง16พอดอต้องมาทำการย่อยสลายมันก่อน
ครับ
ผมเคยพูดบอกแล้วว่าพอดอ1จนถึงพอดอ16หน้าที่ของเขาคือย่อยสลายหิน
หินครับ
เห็นไหมอันนี้มันก็อยู่ในตระกูลหิน
หินครับ
แต่เนื่องจากว่าเขาบดละเอียดเขาก็เลยเรียกว่าปูน
ครับผม
เห็นไหมฉะนั้นถ้าเราอยากได้ค่าธาตุอาหารตรงนี้ที่มันมีครบทุกตัวนะ
ครับอาจารย์
แต่มันมีไม่มากบางตัวแต่มันเป็น
ครับผม
0.0 อะไรมันมีครบทุกตัวมันแฝงอยู่ในนี้
ครับ
แต่พืชเอาไปกินได้ไหมแทบจะไม่ได้
อ๋อทำไมอาจารย์
ก็มันไม่มีชีวิตมันจะดูดออกไปเนี่ยมันหลายขบวนการ
อื
กินก็กินได้น้อยและตัวมันเองก็อยู่ในตระกูลปูน
ม น้อยครับ หินอ๋อ
ปูนเอาไว้ทำอะไร
ไว้สร้างตึกนี่แหละอาจารย์
<laughs> เห็นไหม
ครับ
นี่ขนาดว่ามันเป็นผงมาอย่างดีถือแป๊บเดียวมันกลายเป็นก้อนปูนก้อนหินคืนแล้ว
ครับผม
เห็นไหมฉะนั้นเราต้องมาทำให้มันมีชีวิต
ทำยังไงครับอาจารย์
ต้องเอาไปหมักด้วยพอดอ
พ่ออ๋อ
ต้องเอาไปหมักนะ
ครับอาจารย์
เอาไปหมักก่อนจะเอาไป ในสารปรับปรุงดินอาจารย์ก็เอาไปหมักด้วย
ครับ
ในส่วนที่เอาไปทำเป็นฟอสโฟอาจารย์ก็เอาไปหมัก
หมักครับพอดอ
ด้วย พอดอ เพื่อให้จุลินทรีย์มันไปอยู่ในนี้ทุกส่วนของเนื้อปูน
ครับ
แล้วมันก็ไปอยู่ในดินเสร็จแล้วมันก็คลายๆมันก็จะเขาเรียกว่ามันก็เริ่มผ่อนคลายของมันนะเริ่มปลดปล่อยธาตุอาหาร
อืม ครับ ครับ
เพราะ ตอนที่เราหมักเนี่ยเราก็มีการทำเป็นเนื้อน้ำหมักเลย
ครับผม
มีทุกอย่างเหมือนกันหมดที่เราเคยทำน้ำหมักมีกากน้ำตาลมีนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
ครับ
แล้วค่อยเอาตัวนั้นมาฉีดอัดเข้าไป
อืม
เห็นไหมนี่คือขบวนการที่อาจารย์พยายามส่งเสริมว่าทำยังไงจะให้มันกลายเป็นดิน
ครับผม
พอจุลินทรีย์มันกิน แล้วมันต้องทำอะไรขี้เยี่ยวตด
ใช่ครับ
ขี้มันออกมาก็ทยอยกลายเป็นดิน
ครับผม
พอเป็นดินปุ๊บพืชเนี่ยเขากินอาหารจากดินเขาไม่ได้กินอาหารจากที่นี่นะ
ดิน ครับผม
อย่าเข้าใจผิดนะ
อ๋อ
มันกินอาหารจากที่นี่ได้มันก็ดีแล้วเราจะได้ปลูกอะไรใหญ่โตมโหฬาร
ครับอาจารย์
มันกินอาหารจากดินฉะนั้นพวกนี้มันต้องการเป็นเนื้อดินก่อนถ้าอาหารอยู่นี่ต้องกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับดินก่อน
พืชจึงจะกินได้
พืชถึงมันจะดูดไปกินได้แต่นี้ส่วนหนึ่งก็อยู่ในท้องจุลินทรีย์จุลินทรีย์มันก็มีการวิ่งขึ้นวิ่งลงในต้นไม้อยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
ก็เหมือนร่างกายเรามีจุลินทรีย์ไหม
มีครับอาจารย์
เอ้าเรารู้ได้ไง
ก็มีการขับถ่ายด้วยอาจารย์
ก็นั่นไงเพียงแต่ว่าระบบของมันเราไม่รู้หรอกมันวิ่งยังไง
อืม ใช่ครับ
ถูกไหมแต่เนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ยมันหน้าที่ของมันมันวิ่งยังไงก็ช่างหัวมันเถอะเพราะตาแต่เห็นตัวมันต้องไปส่องกล้องดู
<laughs> ครับ
แต่ถ้ามันไม่มีมันมีปัญหาถูกไหมนี่มันก็ไปบริหารจัดการของมันเห็นไหมที่อาจารย์พาไป
ครับ อืม
ที่แม่เมาะเนาะอาจารย์ก็บอกว่านี่คือหลักการในการที่จะนำมาทำให้มันมีชีวิตตัวที่มีชีวิตนั่นก็คือพอดอเห็นไหม
ใช่ครับอาจารย์ ชีวิต พอดอ
ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บเอาไปสวดสวดสวดว่าแม่นได้คนละประเด็นกับอาจารย์เด้
อ๋อครับผม
อาจารย์ไม่ได้ทำเหมือนชาวบ้านเขานะอาจารย์ไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นคนอื่นเขาไปทำยังไงเรื่องของเขา
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่อาจารย์มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นสารปรับปรุงดินไม่ว่าจะเป็นตระกูลขี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตระกูลอะไรก็ตามเราต้องมาทำให้เขามีชีวิตก่อน
ครับ
มันจะมีชีวิตแบบแรกกระซังแล้วเพราะว่าเฮากับว่าเป็นจุลินทรีย์แต่ถ้ามันไปหมักอยู่รวมกันยังไงยังไงมันก็มีอะไรทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราไปใส่พืชมันถึงจะตอบสนองกับพืช
ครับ
มันไม่ใช่ว่าไปตอบสนองอะไรมันถึงจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับดินก่อน
อ๋อ อ๋ออาจารย์แสดงว่าสิ่งที่เราอยู่ด้านหลังนี้
ครับ
ที่เราไปดูจากแม่เมาะและได้มาจากแม่เมาะนี่มาอยู่ตรงนี้อาจารย์ก็ทำให้เขามีชีวิตโดยการใช้
ครับ พอดอครับ
พอดอ แล้วเขามีส่วนสำคัญยังไงอาจารย์ที่ดีต่อพืช
ก็ ต้อยดีต่อพืชคือที่นี่มันมีฟอสฟอรัส
ครับ
ผมถามว่าเวลาบ่าวยุทธจะไปทำ สะสมอาหารให้ต้นไม้เพื่อจัดการออกดอก ถ้าเรา
ยกตัวอย่างทุเรียนอาจารย์
เอาทุเรียนก็ได้เขาก็ไปหาปุ๋ยตัวกลาง
ครับ ตัวกลางก็คือฟอสฟอรัสอ๋อครับผม
ที่มันสูงๆหน่อย ไปทำให้พืชมันได้การสะสมและก็ตัวท้าย
ครับ ครับ
เห็นไหมถ้าเรามีตัวนี้ เอาไว้ให้เขาอยู่ตลอดเวลา เขาจะต้องไปใช้พวกนั้นไหม
ก็ไม่จำเป็นแล้วอาจารย์
ใช้แต่ใช้น้อยมาก
ครับผม
เห็นไหมเราก็อาจจะเอาตัวกลางออกแล้วเอาหน้ากับท้ายก็ได้
ครับ
หรือเอาตัวท้ายอย่างเดียวก็ได้
ครับ
เห็นไหมเสร็จแล้วตัวอื่นเราก็ไปส่งเสริมทางใบได้ มันก็ทำให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้เห็นไหมที่เราบอกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ
ผมก็ถามว่ามันไปลดตรงไหน บางทีเกษตรกรยังไม่รู้ว่าลดตัวอะไร
นั่นน่ะสิอาจารย์
ลดหมายถึงว่าเรามีธาตุอาหารในดินเพียงพอให้พืชเพียงพอเนี่ย
ครับ
พืชมันออกดอกเลยเราไม่ต้องไปซื้ออันนั้นไปฉีดซื้ออันนี้เกษตรเพราะไปฉีดแต่ละรอบมันหมดเงินหมื่นเลยนะ
ครับ ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมแต่ถ้าเงินตัวนี้ก็ไม่ได้ฉีด4ตัวไม่ได้ฉีดเหลือเท่าไหร่ 40,000 แล้ว
อืม
เพียงแค่ใช้กลุ่มนี้เป็นตัวช่วย
ครับผม
หาวิธีว่าตัวไหนมันไปทดแทนกันได้
ครับ
เห็นไหม บ่าวยุทธกินข้าว
ครับ
มีความจำเป็นต้องไปเอาข้าวเหนียวจ้ำป่นไหม
ไม่ครับอาจารย์
กินโจ๊กได้ไหม
กินได้ครับ
กินก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ได้ครับ
มันก็อยู่ในตระกูลข้าวใช่ไหมตอนนี้ถ้าเราบอกว่าทำยังไงจะกินข้าวแล้วมันมีประหยัดและได้คุณค่าโภชนาการเหมือนเดิมล่ะ
ใช่ครับ
เราก็ไปสรรหาดิ
อ๋อ
เห็นไหมถ้าไปกินข้าวกล่องกล่องหนึ่งเท่าไหร่ 50หุงข้าวกินเองก็ใกล้เคียงนะ
ใช่ครับ ครับ
ถึงจะเป็นข้าวเจ้าของเพราะก็ไปดูค่าฟงค่าไฟค่าหลายๆอย่างล้างถ้วยล้างจาน
ครับ อื มแบบนี้นี่เองครับ
เห็นไหม มันก็ใกล้ๆเคียงกันเราก็ไปดูหลายๆเป็นองค์ประกอบแต่ถ้าเราอยู่เป็นหมู่คณะล่ะหุงข้าวหุงหม้อเดียว
เออใช่
สมมติว่าเราอยู่5คนแยกกันอยู่หุง5หม้อ
ใช่ครับ
มาอยู่รวมกันหุงหม้อเดียว
หุงหม้อเดียว
ไฟใช้ทีเดียว
ทีเดียว
เห็นไหมข้าวจานล้างพร้อมกันกินพร้อมกัน ส่วนต่างเราก็ลดลงไป
อ๋อ
ขบวนการของปุ๋ยก็เหมือนกันอะไรที่มันอยู่ใกล้เคียงกันเราก็เอาไปรวมกัน
รวมกันอืม
เช่นตัวนี้มันเข้ากับอะไรได้เราก็ไปดูอันนี้มันเป็นธาตุหลักและมีธาตุรอง
ครับ
ธาตุหลักของมันคือฟอสฟอรัส
ครับ
ธาตุรองของมันก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมและก็กำมะถัน
ครับ
มีตัวเดียวได้ธาตุอาหารทั้งหมด4ตัว
สี่ตัวหลักๆโอ้โห
ต้องไปซื้อธาตุแยกไหมอันนี้พยายามอาจารย์พยายามนำมาเพื่อให้พวกเราเรียนรู้ไปด้วยกันว่าถ้ามันอยู่ในกองปุ๋ย
ไม่ครับอาจารย์ ถ้ามันอยู่ในกองสารบำรุงดินนี้ก็
เอาถ้า
ครบเลย
มันก็มีแล้ว4ตัว
4ตัวแล้ว
ตอนนี้ N อยู่ไหนถ้าเราไม่มีเราก็ไปเอาที่ตลาด
ตลาด
ถ้า K ไม่มีเราก็ไปเอาที่ตลาด
ตลาดอ๋อ
4ตัวไม่ต้องซื้อมันอยู่ในสารปรับปรุงดินแล้วก็เอาพวกนี้มาเสริมได้ดีไหม
ดีครับอาจารย์
ไม่ต้องไปซื้อทุกตัวถ้าซื้อทุกตัวก็กลายเป็น3 3เป็น6
อ๋อมาลดตรงนี้ครับพี่น้อง
<laughs> เห็นไหมมันก็ลดไปแล้วเนี่ย
ครับ
เห็นไหม4ธาตุเราซื้อตัวนี้เข้าไปปุ๊บเราเอาตัวนี้เข้าไปใส่ปุ๊บเราก็เอาตัวหน้ากับตัวท้ายมาประกบนิดหน่อย
ครับ
มันก็เพียงพอที่พืชจะนำไปใช้ประโยชน์
ครับ
นี่คือหลักการของมัน
ครับ
ที่บอกว่ามันลดต้นทุนลดต้นทุนแบบไหนตอนนี้ถ้ามันจะมีผลกำไรมันต้องผลกำไรจากผลผลิต
อ๋อ
บ่าวยุทธสมมติว่าก็พูดเรื่องทุเรียนก็เอาทุเรียนซะเลย
ครับ
ทุเรียนของบ่าวยุทธมี400ลูก
ครับ
ปกติทุเรียน400ลูกเนี่ยลูกหนึ่งลูกละ3โล
ครับ
4 3 12ก็ได้ตัน
ตันสอง
2ถ้าทุเรียนพวกนี้มันอยู่ที่5 ถึง 6กิโล
ครับ
ในขณะที่ลูกเท่าเทียมกับ3กิโล
ครับ
มันจะไม่ใหญ่กว่าลูก3กิโลมากแต่เนื้อข้างในมันแน่นกว่า
ครับ อืม
คูณ2เป็นเท่าไหร่2ตัน
2 ตัน 4ครับอาจารย์
4ในขณะที่400ลูกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม แบบนี้
มีผลกำไรไหม
มีครับอาจารย์
เห็นไหมลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ผลผลิตมันไม่ได้เพิ่มจากลูกแต่มันเพิ่มจากน้ำหนัก
แต่มันเพิ่ม น้ำหนักอ๋อ
เนี่ยตัวที่ทำน้ำหนักให้พืชที่มีกำไรกันเป็นกระเป๋าที่ไปดูแต่ละเจ้าก็บอกว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มเนี่ย
ครับ
มันเกิดจากพอด12และพอด13นั่นก็คือไมโครไลซ่าพารวย
อ๋อ ไมโครเลซ่าพารวยอ๋อนี่
เห็นไหมนี่คือหลักการที่ว่าอาจารย์พยายามบอกว่าเราลองเขาเรียกว่าเลือกรอดรวยเนาะ
ครับ
อันนี้อาจารย์ไม่ใช่เป็นคนตั้งสโลแกนนะ
ครับ
พี่น้องเกษตรกร
ครับผม อ่า
เพราะว่าเขาตั้งเกษตรเขาทำแล้วเขาได้นะเขาก็เลยว่าอาจารย์นี่เลือกรอดรวย
ครับอาจารย์ อาจารย์ทีนี้เรารู้ที่มาที่ไปแล้วว่ามาจากตรงไหนแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรและมีชีวิตอย่างไร
กับ ครับ
ทีนี้ในการใช้อาจารย์ถ้าเกิดในการใช้นี่เมื่อกี้คู่นี้อาจารย์ยกตัวอย่างต้นทุเรียนถ้าเกิดพี่น้องมีพืชอย่างอื่นล่ะอาจารย์
ครับ ก็ผมบอกแล้วว่า ตัวที่ผมทำให้มีชีวิตด้วย16พด
ครับ
ก็ชุดนี้ เอาไปโปะโคน
โปะโคนห้ามหวาน
ห้ามหว่าน
อืม
แต่ถ้าชุดที่ไปผสมสารปรับปรุงดิน
ครับ
อันนั้นอยากหว่านจังไดก็หว่านไป
หวานได้เลย
เพราะว่าชุดนั้นมันมีการหมักที่ยาวนานแล้ว
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
มันหมักจนกลายเป็นเนื้อดินแล้ว
ครับ
มันไม่ได้กลายเป็นปูนแล้วตอนนี้
ครับผม
ต้องแยกประเด็นให้ถูกนะ
ครับ
ไอ้ที่ยังไม่เป็นเนื้อดินเอาไปโปะในโคลนเพื่อให้มันค่อยๆคลายตัวให้กลายเป็นเนื้อดิน
ดินครับผม
มันใส่ไปประมาณสักเดือน2เดือนแล้วมันดินมันเขียวปื้อแล้วมันก็จะเริ่มคลายเป็นเนื้อดินของมันเอง
ครับ
แต่ตัวเองมันเป็นธาตุเย็น
ครับ
แต่ถ้ามันอยู่ในสารปรับปรุงดินเนี่ยไม่ต้องไปถามมันหรอก มันเป็นเนื้อดินตั้งแต่อยู่ในกองแล้ว
อืม เพราะว่าหมักด้วยจำนวนระยะเวลา
ถูเอาระยะเวลาเป็นตัวตั้งอันนี้มันก็ไปปล่อยปลดปล่อยธาตุอาหารของมันเอง
อืม ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสแคลเซียมแมกนีเซียมตัวนี้ก็มีไนโตรเจนนะ
มีเหมือนกัน
มีโพแทสเซียมนะ
มีเหมือนกัน
เหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสมีครบเลย
มีเหมือนกัน
แต่มันแขวนเป็น0 จุด
อ๋อไม่มีไม่ได้เยอะ
มีไม่ได้เยอะแต่ตัวที่เยอะอยู่4ตัวหลัก
ครับ ครับ
อันนี้เห็นชัดเจนเลย โดยเฉพาะกำมะถันนี่
อืม ครับ
50-60%
ครับ
เห็นไหมนี่คือเราไม่ต้องไปซื้อกำมะถันแยกเลย
โอ้โหประหยัดตั้งหลายตัวอาจารย์
<laughs>
โอ้โห
เห็นไหมแต่ว่าวิธีใช้เนี่ยให้ระวังผมย้ำเสมอว่าให้ระวัง
ครับ นั่นก็คือ
เวลาถ้าใช้เป็นสารปรับปรุงดินใส่เข้าไปเลยอยากใส่เท่าไหร่อัดเข้าไปเลยดิน
อัดได้เลย
จะนุ่นฟุ้นฟูไปทันทีเลยแต่พวกนี้เวลาใส่เนี่ยเพราะพวกนี้มันทำให้จุลินทรีย์ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารให้ถ
ครับผม ครับ คึรับ
งไม่ให้ไปหว่าน เพราะอย่าลืมว่าผมพูดแล้วนะมันอยู่ในตระกูลปูน
ปูน
นะปูนเขาไว้ทำอะไร
ไว้สร้างตึกลาดถนนนี่แหละอาจารย์
คุณจะบอกว่าไปใส่แล้วมันตอบสนองดีก็เอาทำเถอะนะ
อ๋อ
ทำได้ก็ทำไปแต่อย่ามาโทษกัน
ครับผม
<laughs> เพราะผมย้ำเสมอว่าปูนมันถูกน้ำมันจะแข็งตัวไปเรื่อยๆ
อาจารย์บอกทั้ง ประโยชน์ของเขา
ครับ
และบอกพิษของเขาโทษของเขาด้วยอ๋อ
ครับ โทษ ชอบโทษเกิดมาเวลาปี2ปีไม่เท่าไหร่หรอกถ้าสะสมนานๆมันจะมีปัญหา
ครับผม อืม
แต่ถ้ามันอยู่ในโคนเนื่องจากพืชเนี่ยเขาดูดอาหารได้ในต้นเขาก็ดูดได้ตอนนี้ พอเขาไปอยู่ในโคนต้นพืชปุ๊บเนี่ย รากพืชมันจะออกมา
อ๋อ
มันจะออกมาหาเลย
ครับผม
มันจะไปเหมือนกับว่าไปกระตุ้นให้เกิดการแตกราก
ครับ
เนี่ยตัวนี้
อื
เนี่ยเห็นไหมพอมันกระตุ้นการแตกรากรากพืชออกมารากพืชมันก็ได้อาหาร
ม อาหาร
เพราะมันตรงรากพืชมันมีพอดอมันมีจุลินทรีย์ มันก็ย่อยไปคายไปขี้ไปเยี่ยวไปตดไปมันก็หมุนอยู่อย่างนั้น
อ๋อ โอ้มันก็ไม่อดอาหารแล้วอาจารย์
หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นดิน
ดินอื
เห็นไหมพอมันเริ่มหมดกลายเป็นดินแล้วเราก็ไปโปะใหม่
ม อ๋อและ
ตัวนี้มันก็จะส่งเสริมไม่ให้แมลงไม่ให้ อะไรเชื้อโรคอ่ะ
ครับ
เข้าไป
อืม
เพราะตัวมันเองหนึ่งกำมะถันมันมีเยอะอีกที่อันที่สองก็คือมันมีพอดอ3พอดอ7พอดอ14ซึ่งเราใส่ทั้งจริงเราใส่ไปทั้ง 16พอ
ครับ ทั้ง 16พอดอนะอาจารย์
แต่ตัวพอดอ3เราก็รู้อยู่แล้วมันอยู่กับเครื่องพวกเชื้อราเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย
ครับผม
มันเป็นตัวควบคุมเชื้อราและแบคทีเรียร้าย
ครับ
พอดอ14มันก็ดูเรื่องเชื้อราที่เป็นพวกไตรโคเดอร์มามันก็ไปดูเชื้อราร้ายๆที่จะเข้ามาเกาะแกะต้นไม้เรา
ครับ
พอดอ7มันก็ไปดูเรื่องว่าเอ้ามึงจะมาปกติแมลงมันไข่ไว้ที่ไหนเป็นหลักก็แถวๆโคนเพราะตรงนั้นมันจะมีความชื้นความเย็น
ใช่ครับ ครับ
มึงมาไข่อยู่แถวเนี่ยแล้วกูหาเจอไข่มึงก็ฟอ
พออ๋อเนี่ย
นี่แหละถ้าแม่มึงไปกินต้นตรงนี้กูส่งน้ำเลี้ยงไปไว้แล้วมึงกินเมื่อไหร่ปุ๊บมึงก็เป็นหมัน
ครับ
นี่แหละมันเป็นขบวนการของจุลินทรีย์อาจารย์เพียงว่านำเสนอให้ว่ามันจะติดต่อกันไปยังไง
อ๋อ ครับอาจารย์
ให้เหมือนโควิดอ่ะติดคนเดียวติดทั้งประเทศติดทั้งโลก
อืม อ๋อ
<laughs> เห็นไหมแต่บังเอิญว่ามันติดเป็นเชื้อดีไม่ใช่เชื้อร้ายเห็นไหม
อ่า ครับผม อืม
ถ้าสมมติว่าไตรโคเดอร์มาพอบาซิลัสทั้ง3ตัวพอ
ครับ
กลุ่ม BT พอ
ครับ
กลุ่มอื่นมามันก็ติดกันไปเป็นตัวดีหมด
ดีหมดเลยี
ด หมดเลยดีไหมล่ะ
โอ้ยดีครับอาจารย์
กันนะแต่ถ้ามันร้ายหมดเลย
หลายหมดเลย
มันก็ไม่ดี
อ่ะพี่น้องเข้าใจวิธีการใช้อาจารย์และทีนี้ระยะของพืชอาจารย์ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกได้ไหมหรือเท่าไหร่
ใช่ครับ เอาง่ายๆถ้าเริ่มต้นปลูกก็ใส่น้อยๆ
อ๋อใส่น้อยๆใส่ได้เหมือนกัน
ถ้าสมมติว่าต้นทุเรียนหรือต้นมะม่วงมะนาวมะกรูดอะไร
มะพร้าว
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราซื้อมาใส่ใหม่แล้วก็2
อ๋อ
กำมือโปะไว้กับโคน
ครับ เริ่มต้นปลูกก็ใส่ได้
ใส่ได้
เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ใส่ได้
ก็ใส่เยอะขึ้นถ้าต้นเท่าเสาไฟฟ้าไอ้เสาปูนเนี่ย
ครับ
อันนี้มันก็ประมาณ5 ปี 6 ปีเนาะ
ครับผม
สมมติว่าเป็นต้นไม้อันนี้ก็ใส่ไปเลย4
อ่า
ถ้วยแกง4 ทิศ
อ๋อครับผม
ก็โปะไว้นั่นแหละเพราะว่าเรา
แล้วถ้าเกิดต้นป่วยล่ะอาจารย์
ต้นป่วยยิ่งใส่ดี
เอ้าเหรอ
<laughs> พวกนี้มันไปส่งเสริมเรื่อง ยับยั้งเชื้อโรค
ครับ
โรคทุกโรคเนี่ยมันสู้กำมะถันไม่ได้หรอกครับ
อืม
กำมะถันเนี่ยอะไรก็สู้มันไม่ได้แน่ไม่แน่มันเอาดวงจันทร์มันเอาอพอลโลขึ้นดวงจันทร์ได้
ครับ
มันเอาบ้องไฟขึ้นหาเทวดาได้มันมาอยู่กับพืชมันก็ทำให้พืชนี่มีภูมิคุ้มกัน
ครับ ครับผม
เห็นไหมยาทุกยาอะไรต่างๆเขาพยายามเอาพวกนี้เข้าไปเพราะมันเป็นตัวส่งเสริมให้ความเร็วในการไปสมานแผลอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวยับยั้งเชื้อโรค
ครับ ครับ
เพราะว่าธาตุอาหารตรงนี้แล้วก็ จุลินทรีย์ทั้ง16 พดเนี่ยหน้าที่หลักของเขาก็คือป้องกันยับยั้งเชื้อโรคอยู่แล้ว
ครับ
เพราะเขาเป็นเชื้อดี
ครับ
ฉะนั้นเวลาเลือกโรคต่างๆมาเขาเองเขาก็ไปหากันเจอก็เหมือนเฮานี่แหละ
อืม ครับอาจารย์
เฮาเป็นมนุษย์เฮามีสายตาเฮามองนั่นมองนี่เห็น คนร้ายอยู่ตรงนู้นคนร้ายอยู่ตรงนี้ถ้าเขาจะไปไล่จับเขาก็หาเจอ
อ๋อ
พฤติกรรมมันต่างกันเห็นไหม
ครับผม
เหมือนกันครับเขาก็แบ่งเหมือนเรานี่แหละคนดีคนชั่วคนอะไรเขาก็มีจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ร้ายเหมือนกัน
ครับ
เขาก็หากันเจอเขาก็ไปควบคุมตัวดีก็ไปควบคุมตัวร้ายอะไรต่างๆควบคุมให้อยู่หมัดหลังจากนั้นเขาก็จะบริหารจัดการให้พืชแข็งแรง
ครับ ครับ อืม
ก็ โดยเฉพาะตัวที่เป็นโรคนะพวก ไฟทอปเทอร่าที่มันลงต้นไม้ที่อาจารย์บอกว่าเวลาเราไปเจอต้นไม้ที่มันเหี่ยวเฉามันจะตาย
ครับ ครับ
ผมย้ำเสมอว่าไหนๆมันก็จะตายแล้ว
เออไหนๆก็จะไปแล้ว
อยู่กับคุณคุณก็หงอยเหงาเจ้าของสวน
ครับ ใช่ครับ
ไปเอาเครื่องฉีดน้ำมา
ทำยังไงอาจารย์
ฉีดน้ำทิ้งออกจากรากให้รากมันขาวโพลนเต็มต้นเลย
ทำไมต้องฉีดครับอาจารย์
เชื้อโรคมันอยู่ที่ไหนโคนมันนะ
อยู่อ๋อที่รากที่โคน
ถูก พอฉีดเสร็จปุ๊บเอา1 2 3
โอ
อย่างละ200 ซีซีก็ได้
้ ครับ
ผสมน้ำราดตรงโคนให้มันได้เต็มเลย
ราดโคนเลย
ครับเสร็จแล้วก็เอาฟอสโฟเราโปะโคน
โปะโคนก่อน
แล้วเอาสารปรับปรุงดินไล่เลย
โปะครอบอีก
ครับ ผมให้ 15 วันแค่นั้นแหละบ่าวยุทธ
อืม เป็นยังไงอาจารย์
ใบออก
ใบออกเลย
ครับ
มีหลายสวนที่ทำ
ถูก
นะครับ
ก็ผมถามว่าบางทีเขาก็บอกว่ามันมีด้วยเนี่ยไปยิงรากทุเรียนทิ้ง
เออครับ
รากทุเรียนมันก็ขาดไปเต้ผมก็เคยพูดเสมอมันตายก็ปลูกใหม่
ครับ
แต่ที่ทำมามีต้นไหนตายไหม
รอดครับอาจารย์
ทุกต้น
ครับผม
ร้อยให้150ด้วย
ครับ
เห็นไหมสวนใครทำก็รอดสวนใครทำก็รอด
เออ ครับ
ก็ผมบอกว่ามันที่ตายแล้วก็ไม่ลองจะรู้ได้ยังไง
ครับ เออใช่ลงมือทำคือคำตอบอาจารย์
ก็นั่นไงพอทำแล้วปุ๊บเอ้า เหลืองลงมาหน่อยไม่ถูกตาบางทีต้นยังไม่พอจะเหลืองสับยิงเลยงามกว่าเก่าอีก
เออ นี่
เพราะอะไรเพราะพืชมันต้องการอากาศและมันต้องการสิ่งที่มันไปแออัดตรงนั้นก็คือเชื้อโรคมันก็อยากเอาคือเหมือนหมาเป็นเห็บหมัดอ่ะ
อ๋อ ครับอาจารย์
มันหงุดหงิดไหม
หงุดหงิดครับ
พอมันไปจับไปอาบน้ำหมอก็ดึงเอาเห็บออกจากตัวมันเป็นกำๆออกไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้มันก็สบายสบายกายสบายตัว
มันสลัดตัวมันกระโดดหมุนมันก็มุมมัมมันพืชมันก็เหมือนกัน
ครับ
พวกเชื้อโรคไปเกาะรากมันเนี่ยมันถ้ามันถีบทิ้งได้นะโอ้ยมันก็ถีบทิ้งเหมือนเห็บหมาล่ะบ่าวยุทธเห็นไห้มแต่ตรงเนี้ยมันอยู่กันเยอะบัดเนี่ยเชื้อดีมันก็เข้าไม่ได้
ครับ โอ นี่ครับอาจารย์ ครับ
เพราะมันไปครองเมืองแล้ว หลังจากนั้นก็มึงอยากคลองใช่ไหมเครื่องฉีดน้ำล้างคลองได้ปะล่ะใส่รากไหนรากนั้นขาดใส่รากไหนรากนั้นขาด
อืม นี่เป็นแบบนี้นะ
พอรากมันขาดปุ๊บสัญชาตญาณของคนพืชสัตว์ กลัวตายทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อเออใช่ใช่ครับอาจารย์
เจ็บปันไดก็บอกว่าเจ็บ
ครับ
เพื่อให้เขารักษาเห็นไหมเวลากัดฟันมองใส่กับหมอเนี่ยเจ็บแต่อยากหาย
ครับ อ๋อ ครับ
เว้นแต่ว่าไม่เจ็บนั่นก็คือตายเลย
ครับผม
นะ เราก็ฉีดไปมันไม่ร้องเหมือนคนเหมือนสัตว์หรอกครับพืชถ้าฉีดแล้วทุกอย่างมันเข้ากระบวนการจุลินทรีย์ที่เราเอาไปใส่1
ครับ
2 3เนี่ยมันมีทั้ง16 พอดอ
ครับผม
มันไปเกาะรากพืชได้เมื่อไหร่ปุ๊บตัวโดยเฉพาะตัวที่ทำให้แตกรากก็คือกลุ่มฮอร์โมนไซโตไคนิน
อืมครับอาจารย์
มันไปเกาะมันเห็นรากตรงนี้ออกมาปุ๊บกลุ่มนี้ไปอยู่ด้วยมันไปกระตุ้นของมันเอง
ครับ
ไปเฝ้าออกมารากเฝ้าออกหน้ามันนั่นแม่มันตายเลย
ครับ
เห็นไหมออกซินมันก็ฝ้าไว้ว่าโอ้ยเฝ้าออกไปเฝ้าออกไปมันมีหมองสังเคราะห์แสงมันจะตายเลยมันก็ไปสั่งกันเองมันหรอกครับ
ครับอาจารย์
ไอ้พวกแตกกิ่งแตกก้างไอ้อะไรนะไซโตไคนินออกไอ้จิบเบอริน
ครับ
เอทิลีนกับพวกปล่อยน้ำลงน้ำเลี้ยงมันก็ช่วยกัน
อ๋อต่างหน้าที่
ต่างหน้าที่
ครับผม
ผลสุดท้าย15วัน
รอด
เห็นไหม
แตกใบเขียว
กลับเห็นไหมไปดูหลายๆสวนที่เราไปเห็นบอกว่าเอาต้นนี้เหลืองหมดแล้ว
อ๋อ
พอผมไปอีกประมาณแค่ไม่ถึง20วัน
ครับผม
แตกตุ่มแตกใบออกมา
นี่
เห็นไหมนี่คือหลักการตอนนี้สำคัญคือธาตุอาหารผมย้ำเสมอนะไอ้ที่ใส่เข้าไปนี่มันไม่มี
ครับ ครับ โอเค
ธาตุอาหาร
ครับอาจารย์
ธาตุอาหารอยู่ที่ไหน
ท่านอาจารย์อยู่ที่ตลาดครับอาจารย์
กันนั่นไงเห็นไหม NPK
ครับ
แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสนิกเกิลโบรอนคลอรีน
ครับ
อันนี้คือตัวสำคัญ
ครับผม
เมื่อคืนนั่งกินเบียร์เนี่ย
ก็กินยีสต์ครับอาจารย์
กินยีสต์
<laughs>
แล้ว พอดึกๆมาข้าวต้ม
ข้าวต้มครับ
กินทำไมข้าวต้ม
หิวข้าวอาจารย์
ธาตุหลัก
ธาตุหลักอืมครับผม
ถูก เราไม่ได้กินยีสต์เป็นอาหารหลัก
ครับ
แต่เป็นธาตุส่งเสริมไอ้เมื่อกี้ผมบอกเอาน้ำ1
ครับ
2 3ไปฉีดเพราะ มันเป็นธาตุส่งเสริม
อ๋อครับผม
มันไม่ใช่ธาตุหลัก ธาตุหลักก็คือสิ่งที่เป็นพวกสารปรับปรุงดินที่เรามีการหมักเคมีไว้แล้ว
ครับผม
หมักพวกอะไรไว้แล้วนั่นคือตัวหลักของเขา
ครับ
เอาแยกส่วนนะครับพี่น้องอย่าไปบอกมาตีรวมกันไม่ได้นะ
ครับ
ผมอธิบายชัดเจนแล้วนะว่าแต่ละส่วนแต่ละส่วนต้องมีแบบนี้แบบนี้
ครับผม
ไม่ใช่ว่าอุ้ยเอาเทนี้ไปใส่ก็หาย หายแล้วมันสิกินนี่อย่างล่ะ
ครับ เออแม่นครับพี่น้อง
มันจะเป็นต้นไม้เอธิโอเปียดิบัดนี้
หายแล้วก็ต้องกินข้าวเออกินอาหารหลักครับ
ถูกเห็นไหมกินอาหารหลักอ่ะคุณป่วยแล้วคุณจะทำยังไง
ครับผม
คุณจะไปบอกว่ากินแต่ยาแต่ยาพวกนั้นเนี่ย
ไม่แล้วอาจารย์
คุณก็ต้องไปบำรุงรักษาคุณดิอาหารหลักอยู่ไหนอาหารรองอยู่ไหนอาหารเสริมอยู่ไหน
ครับผม โอ้โหนี่
ต้องเข้าใจนะไม่ใช่ว่าโอ๊ยมันปัวหายแล้วมันดูแลหายแล้วบอกกูสบายแล้วว่าท่านมันก็จะตายอีกคือเก่านั่นเดีย
ครับ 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 โอ้โห
นี่คือหลักการในการทำงานเกี่ยวกับเกษตร ผมเคยย้ำเลยว่าทำเกษตรมันเหนื่อย
ครับ ใช่ครับ
ไหนจะแดดไหนจะลมไหนจะฟ้าไหนจะฝน
ครับ
ถ้าผลผลิตไม่มาตามที่เราอยากได้
ครับ
ท้อบ่
ก็ท้อเหนื่อยละอาจารย์
เห็นไหมเห็นไหมปีนี้บอกว่าปลูกทุเรียนได้180ลูกพอปีหน้าขึ้นมา400 ยาก็ไม่ได้ฉีด
ครับ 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 ครับ
แต่น้ำหมักแล้วก็ฉีดแต่ใส่แต่สารปรับปรุงดินของอาจารย์
แล้วก็ฟอสโฟยิปไลท์
มันได้ แล้วก็บอกว่า มีปัญหาอยู่เรื่องเดียวอาจารย์
คือ
กระรอก
กระรอกมากิน
อันนั้นช่วยไม่ได้
<laughs> ครับ
โอ้ตอนแรกเห็นหน้ากันโอ้โหอาจารย์มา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 ผมจะพามาดูนี่เป็นไรวะท่านผมแก้ปัญหาไม่จุดเลยวะท่านเราก็นึกว่าต้นไม้เป็นโรคเราก็นึกว่าเนี่ยนะเขาบอกว่าอาจารย์กระรอกมันกินเป็นรูแล้ววะท่านโอ้อันนี้
เออ ที่ไหนได้ ครับ
ต้องไปถามไอ้พวกอะไร
พ่อวัชรชัย
ไม่ใช่ต้องไปถามอะไรนั้นนายพรานแล้ว
<laughs> นะครับอ๋อ
ถามผมก็ตอบไม่ได้แล้วต้องเข้าหานายพรานแล้ว
ครับ
เพราะวิชาตัวนี้ผมไม่ได้เรียนมา
ครับ <laughs> นี่
อันนี้ก็พูดในลักษณะให้การเปรียบเทียบเนาะ
ครับผม
อะไรก็ตามถ้ามันมีเพียงพอ ทุกอย่างมันจะบริหารจัดการเองเพราะตัวที่บริหารจัดการให้เราโดยที่เราไม่รู้นั่นก็คือพอด
ครับ พอด ของกรมพัฒนาที่ดินครับ
ของกรมพัฒนาที่ดินเห็นไหมอาจารย์เขาพยายามสรรแล้วก็ต่อยอดต่อเชื้อส่งเสริมเข้าไปในไม่ว่าจะเป็นสารปรับปรุงดินไม่ว่าจะเป็นฟอสโฟยิปไลท์ทุกอย่างอาจารย์เอามาทำให้มันมีชีวิตเห็นไหมเพราะจุลินทรีย์ของพอดอเนี่ยมันมีชีวิต
ครับ ครับ ชีวิต ครับ
สำคัญว่าเราจะเอาอะไรใส่เข้าไปให้เขามีประสิทธิภาพและประสิทธิผล
ครับผม
ที่จะไปตอบสนองให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีผลผลิต 2-3 เท่าตัว
ครับ
โมเมนว่าได้ทุเรียนไอ้สมมติว่าทุเรียนมี10ต้น
ครับ
ทุเรียน10ต้นเนี่ยมันออกลูกอยู่แค่ต้นละ60ต้นโอ้ย60 ลูก
ครับ
ถ้าเกินนั้นมันก็ไปทรมานแม่
ครับ
ก็บอกว่าผลผลิตจะเพิ่ม 2-3 เท่าตัวก็ไปเล่นต้นนั้นเป็น180ลูก
ครับ
ตายแน่นอน
ครับผม
เหลือไหมปะนี่ เห็นไหมต้องเข้าใจนะถ้าเราจะเพิ่มผลผลิต2เท่าตัวเราเพิ่มจากน้ำหนักลูกที่มันมีเท่าเดิม
<laughs> ครับอาจารย์ น้ำหนัก ครับผม
เพราะว่าเราไปทำน้ำหนักจากที่ว่ามันเคยได้ลูกละ 2-3 โลแล้วก็ขยับน้ำหนักของมันแต่ลูกมันไม่ใหญ่มากหรอกครับ
ครับ
ถ้าน้ำหนักมันอัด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 มันจะไม่ใหญ่มากเห็นไหมเพราะผมเมื่อวานก่อนผมก็ไปเสียตังค์อีกแล้วนะ
ครับ ครับ
ผมบอกว่า เขาเจ้าของสวนก็บอกว่านี่แค่4โลใช่ไหมเต็มที่ก็4โลอาจารย์ฟาดมา6โลเห็นไหมนั่นแหละน้ำหนักมันขยับตรงนั้นลูกก็เท่ากับลูก4โล
ครับ ครับ ครับผม
เห็นไหมนั่นคือสวนอื่นเขาเนาะแต่สวนที่ใช้พอดอน้ำหนักมันมาจากไมโครไรซ่าพารวยนี่นะ
ครับ พารวยนะครับผม
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผมอ่ะโอ้พี่น้องครบถ้วนกระบวนความตั้งแต่อาจารย์พาไปดูว่าที่มาที่ไปของฟอสโฟยูไลท์มายังไงนะครับผมมาจากแม่เมาะแล้วนำมายังไงแล้วนำมาอยู่ที่ตรงนี้ศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟศาสตร์ลพบุรีแล้วทำยังไงให้มีชีวิตอาจารย์ก็ร้อยเรียงให้พี่น้องได้เห็นได้ทราบแล้ว
ครับ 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 ครับ
มีคุณประโยชน์ยังไงวิธีใส่ยังไงแล้วก็ดูแลรักษาพืชอย่างไรวันนี้อาจารย์ร้อยเรียงให้หมดเลยนะครับพี่น้องนะครับถือว่าหวังว่าพี่น้องคง
ครับ ครับผม
ได้ข้อมูลนะครับ แล้วนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในแปลงสวนของพี่น้องเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์พจน์ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ